กับสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิเป็น FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อน้องโคน่าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลับมาพบพ้อกับน้องโคน่าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พ่อน้องโคน่าก็พาพี่น้องมาเบิ่งชมเนาะ วิธียีข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เกี่ยวมาแล้วก็บ่มี ยังบ่ทันได้ปั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เลี้ยงบ้านเนาะ ข้าวเฮาก็ออกก่อนหมู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าสิพาดเอาก็พาดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันได้เลี้ยงบ้านเนาะ ก็คือผิดกฎระเบียบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮาก็ได้รวมพลังกันยีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าสิเป็นเท้า หรือว่าสิเป็นมือพ่อแม่พี่น้องก็ยีซ่อยๆ กันเนาะ ได้มาเบิ่งมาชมกัน ก็หลายคนพ่อแม่พี่น้อง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนาะ ก็สามารถที่จะเฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่สบายดี คนยีข้าวโดยสบายดี โดยสบายดีเนาะ ฮะ ยีข้าวบ่ โอ้ เป็นจั่งใดคือว่ายีเอา
เพิ่นยังบ่เลี้ยงบ้าน
โอ้ เพิ่นได้เลี้ยงบ้านน่ะ พากันยีบาดนี้ โอ้
ว่าสิตี เพิ่นน่ะมวยตี
โดย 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 เหยียบเอา
ฟาดเพิ่นมวยฟาด
แม่น ทั้งมือทั้งเท้าเลยเนาะ เฮ็ดเนาะ
ทั้งมือทั้งเท้าแล้ว
บ่มีข้าวกินกันบ่ หรือว่าจั่งใด คือว่า
นี่นะมันเบิดอ่ะ
โอ้ เบิดแล้ว
กินแล้ว เบิดข้าวแล้ว นี่พอได้ พอได้สีกินได้บัดเบิด
อันนี้ก็ข้าวใหม่เนาะ
เออ ข้าวใหม่นี่
แต่
ข้าวใหม่แต่มันเป็นข้าวเจ้า
โดย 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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สามารถที่จะยีได้เป็นกองคือกันเนาะ แต่พ่อแต่แม่เฮาแม่ซี่ก็มีแต่เฮ็ดแบบนี้แหละเนาะ สมัยก่อน เพราะว่าทุกมื้อนี้ก็ทันสมัย ก็เลยบ่อยากเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยบ่อยากเฮ็ดกันเนาะ บ่อยากทำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่อันนี้ก็คือจำเป็นอีหลีเนาะ ที่ โดย โดย
เป็นแล้วมุ้ยเขากิน
ทางสองยายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เข้ามาขยองขยี้ซอยกันเนาะ เกี่ยวมื้อใดเนี่ยเกี่ยวฮะ เกี่ยววานนี่บ่ โอ้ เกี่ยวมื้อวานนี่เองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนี่ซอยกันเนาะ ก็บ่มีเท่ากองนี่พ่อแม่พี่น้องก็มีหลายเนาะ อีกกองพุ่นแล้วก็อันนี้ยีแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ กองข้างหลัง
ข้างในก็มีอีกบ่
นี่ข้างหลัง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศธรรมชาติเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน เพื่อ โอ้ กองนี้อีกพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่ายังได้คือกันเนาะ แต่มื้อนี้ว่าสิเสร็จหรือบ่เสร็จ
บ่ต้องมายุ่ง บ่ต้องมายุ่ง
โอ้ยเนาะ
อันนี้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ การที่ยีข้าวหรือว่าเหยียบข้าวนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ออกไปนำตีนรถเพิ่นน่ะ สิมาลงหลายบ้าง ให้มันเข้ามาได้หมด
สมัยก่อนๆ เฮาก็เหยียบคือกัน แต่ก็เหยียบบ่หลายขนาดนี้เนาะ ก็ประมาณเหยียบเทื่อละมัดสองมัดประมาณนี้
อันนี้มันเกี่ยวมาบาดเดียวเด้
โดย อันนี้เกี่ยวมาบาดเดียวให้พี่น้องเอ้ย ก็
หลายอันพร
โดย ก็ฟ้าวเก็บหนีฝนพร้อมแล้วสงสัยเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี่ก็เกี่ยวแล้ว ได้เอามาฮอดเฮือนพอดีกับฝนตกเนาะ อันนี้ก็ถือว่าหนีฝนได้นี่เนาะ
โน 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 โน
เจ้า ถือว่าหนีฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ อู้
หยุด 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 หยุด
ว่าวิธียีย่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็หลายคนมีทั้งผู้เล็กทั้งผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหยียบคนละมัดสองมัดเนาะ แต่กว่าสิแล้วนี่ก็บ่ใช่ธรรมดาปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้พ่อน้องพ่อนาคก็สิไปซอยเพิ่นเหยียบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปซอยเพิ่นย่องซอยเพิ่นยีก่อนเนาะ
เอานี่ให้
เอายังเข้าเกือบปุ๊บนี่
เจ้าก็ถอดออกเลย นิดหน่อยก็ไปป้อนใส่ไง
เหยียบได้กินเนาะ เหยียบเมื่อสีกิน เหยียบเอาได้เมื่อสีกิน เมื่อกี้มันบ่กินแม่
สมัยโบราณเนาะ
เหยียบตีนฮอดพุ่นนะ
ตาย
ทำเขาตำอย่างแน่
แม่น เมื่อก่อนเหยียบมาตำแต่แห้งติ๊กเนาะ อันนี้ว่าเขาเหยียบแล้วก็ไปสีใช่อยู่เลย
เหยียบจนตีนฮอดได้เขาหยาบๆ นะ
น่าโยกละ เอาไปนะ
พ่อแม่พี่น้องโบราณก็คงสิเคยฮู้เคยเห็นเนาะแบบนี้กันเนาะ สมัยก่อน
สมัยก่อน
แม่น ก็คงสิเห็นอยู่ดอก
นี่นมนี่ นี่
เนาะ
รุ่นพ่อแม่เขาก็เหยียบเอาแล้ว
ไปให้อามูลแก้ให้ไป
รุ่นพ่อรุ่นแม่
ไป อามูลแก้ให้เด้อ จักบ่อามูล
เกี่ยวเอาเนาะ
จักบ่ ไป แก้ปันกันลูก เออ ปันกัน เออ ปันกันกินลูกหล่ะ
ถ้าเพิ่นบ่ออกไวก็สิบ่ยากปานใดหรอกเนาะ ก็สิไล่ปรับพวกหมู่อยู่เนาะ
กายนี่ออกพร้อมหมู่อยู่ ปีนี้
อันนี้เพิ่นก็ออกก่อนหมู่พ่อพี่น้องเอ้ย ออกไว แต่กำลังพร้อมกับหมู่แต่ออกก่อนหมู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นโดอันนี้อีกคนนะ
ใส่ลงมือลงดินเลย โดย รวมทั้งกล้าทั้งหยัง 3 เดือนพอดีอะ
แม่น นี่คือข้าวเจ้าโลเนาะ
เจ้าโล
เจ้าโล ข้าวเจ้างาม ข้าวเจ้ากลาง
ເອົາບຸນມາຫາເງິນບໍ່?
ໄປເຫັນ ໄປເຫັນ.
ບຸນແມ່ມ່ວງ
ມາແລ້ວບໍ່?
ມາຮອດເວັນນີ້ເດ້.
ມາຫຼິ້ນແລ້ວບໍ່?
ເອີ ມາຫຼິ້ນ ເມື່ອຍເຮັດວຽກແລ້ວມາຫຼິ້ນ ເຊົາເມື່ອຍໄປ ບ້ານມື້ນີ້ແຫຼະ. ວ່າຊິມາຊື້ລົດ ບອກເງິນກັບພໍ່ວ່າຊິເອົາລົດວີໂກ້ໃຫ້ດິ.
ເອີ
ຊື້ລົດບໍ່?
ຄືວ່າໄປເບິ່ງລົດສະໝັກຫາບໍ່?
ໄປເອົາບໍ່ທັນເຂົາ
ລົດຈັກບໍ່?
ລົດຈັກຊື້ມາແລ້ວເດ້. ລົດວີໂກ້ນັ້ນວ່າຊິໄປເອົາຢູ່ສະຫວັນແລ້ວ ເຂົາເອົາບໍ່ທັນ ຄັນເຂົາຢາກໄດ້.
ເຂົາເອົາກ່ອນ
ເອົາໄປກ່ອນ.
ມາຊື້ລົດວີໂກ້ໃຫ້ເຂົາວ່າ ມາຊື້ລົດວີໂກ້ບໍ່?
ແຕ່ວ່າເຂົາຊິມາຊື້ແລ້ວ ຊຸກ່ອນນີ້ພໍມາເອົາບໍ່ທັນ ອັນຄັນເຂົາຢາກໄດ້.
ອັນລົດເວໄທ ລົດເວໄທເຂົາບໍ່?
ແຕ່ວ່າແມ່ນບໍ່ຈັກ
ອັນວ່າລາວຂີ່ໄດ້ ແມ່ນ ເຂົາເງິນກໍຊື້ເນາະ ຊື້ໃຫ້ເຂົາອະ. ຢູ່ໜ້າບໍ່ລະ? ຢູ່ໜ້າແມ່ງລໍນີ້
ກິນເທົ່າໃດລົບ
ຢຽບມັດໜຶ່ງໃຊ້ເວລາຈັກນາທີເນາະ?
ຫຼາຍນາທີແຕ່ແຫຼະ ເພື່ອມັນຊິຫຼອດ
ເພື່ອຊິຫຼອດ.
ແມ່ນ ຫຍາບເນາະ.
ຫຍາບ.
ບໍ່ ມັນ ຖ້າມັນແຫ້ງຄັກກວ່ານີ້ ເພິ່ນຊິວ່າບໍ່ຫຍາບໄປເນາະປ້າເນາະ.
ແມ່ນ ຄັນຕາກແດດໄດ້ອະ.
ມັນຕາກແດດ ມັນບໍ່ມີແດດເດ້.
ອັນນີ້ກ່ຽວແລ້ວກໍ ມື້ວານນີ້ກໍຮຸບເລີຍ ຕາກໜ້ອຍດຽວນີ້ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຕາກເນາະ.
ຖ້າວ່າເຟືອງມັນແຫ້ງ ມັນຊິຂາດຫຼາຍເດ້.
ແມ່ນ ເຟືອງແຫ້ງຂາດ.
ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຂາດປານໃດ.
ພວງເຂົ້ານີ້ຂາດເປັນພວງເລີຍເນາະ.
ເຮົາຢຽບທີ່ມັນຢາກຂາດໄດ້.
ແມ່ນ.
ນີ້ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍມີຂີ້ເຫຍື້ອປານໃດ ເຫັນບໍ່?
ມັນບໍ່ມີໄດ້ ມັນຍັງຊຸ່ມຢູ່ນີ້ ມັນແຫ້ງຄັກ.
ຍັງຊຸ່ມເລີຍ.
ເອົ້າ ຂອງມັນຢູ່ໃສ?
ຢຽບຫ້າວເອົາ ໄດ້ສ່ຳໃດກໍເອົາສ່ຳນັ້ນເນາະ.
ຖ້າຊິຢຽບຫຼອດມັນກໍເຂົ້າລີບຫຼາຍເດ້.
ປ້າ ເອົາໄປຕາກແດດດີກວ່າປ້າ.
ລີບໄດ້ແມ່ນຫຍັງແຫຼະນີ້.
ປ້າກໍຊິເພິ່ງໄວ້ນຳເພື່ອນແບບນີ້ ຂ້ານ້ອງ
ເພິ່ງທີ່ກໍໄດ້ຢູ່ນະ.
ເພິ່ງແມ່ນຊິໄດ້ ຕາກແມ່ນຊິ
ມັນເພາະວ່າມັນແຫ້ງຢູ່ ຄັນມື້ໃດມັນແດດມັນກໍແຫ້ງ.
ຍາກກັນຍັງລູກນັ້ນ. ໂອ້ຍ ຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງແດ່ ແບ່ງກັນເດີ ແບ່ງກັນ ຂະໜົມ ແທ້ຂະໜົມກິນ ໃຫ້ກິນນະ
ກິນລູກ.
ຂີ້ເຟືອງ ຂີ້ເຟືອງເນາະ ໂອ້ຍ ຕີແຕ່ກໍຂີ້ເຟືອງອອກມາງ່າຍອີກ.
ຄົນຫາຍາກເດ້
ຄົນຫາຍາກເພິ່ນ ດຽວນີ້ສະບາຍດຽວນີ້
ຄືກໍບໍ່ ຄືລູກເຂົາງ່າຍຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ມີກະບົກ
ບໍ່ມີກໍໄດ້ຢູ່.
ຕີນເຮົາໄດ້ໃສ່
ຕີນຫ້າວໆ ກໍຢ່າໄດ້ ມັນດີບແລ້ວ.
ມັນດີບໄດ້ນະ
ມັນດີບໄດ້.
ເຮົາຢຽບມັນເບິດ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເບິດໄດ້ ມັນດີບເນາະ
ມັນດີບເນາະ.
ເບິດ ເບິດກໍ ເບິດກໍເຂົາລີບ.
ໝາກກາງນະ
ມັນຕື່ມມັນອອກກໍໄດ້.
ເອີ ເຂົາເປັນໝາກກາງເນາະ.
ໝາກກາງ.
ຮູ້ເລີກກັນຢາກກິນເຄ້ກນະ.
ເອີ
ມາຢຽບເຂົ້າແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນເຄ້ກ.
ໃຊ່ແລ້ວ.
ມື້ໃດກໍກິນເຄ້ກນະວະ.
ໄດ້ຢຽບແຕ່ມື້ນີ້ກັບມື້ອື່ນໄດ໋.
ເອີ
มื้อก็ ข่าวบ่แล้ว บ่ได้ไปซื้อ คือเบิดให้
แต่ไปเบอร์เขาเหยียบเขาแล้ว ไปเหยียบเขาแม่ห้ามแอบไปเบอร์ได้ล่ะ แม่ทีเหยียบเขาจนป้า บ่ได้กินแอบไปเบอร์น้องแม่ มันบ่แล้วป้าก็ไปซื้อแอบไปเบอร์แล้ว
เออ จะบอกเราปล่อยปีดิ ป้าก็บอกแล้ว
นี่เป็นแม่ที่
เจ๊มันมาเอง มันจัก มันเอาเงินไปให้ มันยังเอาเงินไปให้แต่มาขายข้าวให้ 100,000 ไว้ซื้อเค้กหลานเพิ่น กูย่านมันเบิด เอาให้เบิดมึง บัดมื้อกินกูมากินซื่อแล้ว กูไปให้อีกแล้ว
อ้วนนะคะ มาบ่ได้อ้วนนี่
เอาไปอ้วน เข้ามาแต่พร้อมกัน
มันถามว่าพูดอะไรออกไหม
ไอ้อ้วนอะ มึงไม่ไล่มา
เอ๊ะ ฮ้อนเนาะ เปิดพัดลมก่อน ฮ้อน
ฮ้อน พี่น้อง
แม่เฮือนานอยากจะพวกพวกเนาะ พวกละ
ไปไปไปเถอะนะ
ฮ้อนนี่เนาะ
ไป
ฮ้อน
เอาไปเถอะนะ
เหยียบเข่าก็ฮ้อนแต่เพื่อแตน
เอาไปเถอะนะ เอาไปเถอะ เอาไป แล้วคักเลย พัดลมใหญ่คักอีหลี
คักเนาะ
เย็นคักแล้ว เขากำลัง
แม่ แม่
ทำไมคนเหยียบก็บ่เห็นแล้วนะ
บ่เห็น
เบิ่งเบิ่งลูกหลานเบิ่ง อย่ามาเหยียบเล่นปลั๊กไฟนั่น
มา มา อย่า
มา
เล่นปลั๊กไฟบ่ได้บักนี่
มา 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 พี่ ทั้งแต่พาน้องมาดิ เข้าไปนั่งนี่
พาน้องเข้าไป เข้าไปยังนะ
มันจะเข้ามา มา น้องหน้าอย่าเข้าน้ำน่ะ เอาเห็นไรบ่ป่ามันก็บินได้เลย
บ่ มันบินได้มากสุดแล้วมันจะยาก
เออ มันฝืดแล้วนะ
เออ
น้องหน้า พ่อหน้าเอ้ย เอาอีกเที่ยวเข้าไปยังนะ คือเข้าได้อะ
เบิ่งตันถือไว้ก่อนมันสิมานี่
ว้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เหยียบได้หลายอยู่ พ่อแม่พี่น้อง ยีก็ได้หลายเติบเนาะ เพราะว่าหลายคนยี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเหลือเท่านี้ พ่อแม่พี่น้อง อาจจะมื้อนี้ แต่นี่หาค่ำก็น่าสิเบิดกองนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เด้อ มีทางเด็กทางผู้ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องคนหน้า น้องน้ำฝนเนาะ น้องสีนำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ลูกแต่หลานเนาะ มีทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยปนเปียกันไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ยุ่งก็มี ผู้ซอยก็มีเนาะ <laughs> ผู้ยุ่งก็คือหลาย พ่อแม่พี่น้อง หลายคนอยู่ บรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกันเนาะ อันนี้ก็คือน่าสิเป็นอดีตย้อนหลังประมาณ 20-30 ปีผ่านมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ย้อนหลังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ก็บ่เห็นกันอีกนานเนาะ วิธีทำแบบนี้เนาะ วิธียีออกยีเข้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อยู่ประมาณ 30 หรือ 30 กว่าปีเนาะ เมื่อก่อนเนาะ แต่พ่อแต่แม่เฮาก็ยีมาไล่แล้วก็ตำใส่ครก พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มีโฮงสีแบบนี้ได้เมื่อก่อนเด้ มีแต่ตำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช้วิธีตำเนาะ ตำก็ตำกลางคืนนี่เนาะ ตะกี้เนาะ ก็บ่ได้แม่นตำกลางเว็น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
กลางเว็นเฮาเฮ็ดเวียกเด้
พวกสาวๆ หนุ่มๆ เพิ่นก็มีแต่ตำกลางคืน พ่อแม่พี่น้อง บ่ว่ากลางเว็นก็เกี่ยวข้าวเนาะ หรือว่าบางคนก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายประมาณนี้แหละ ก็เลยเฮ็ดเวียกกลางเว็น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำกลางคืนเนาะ อันนี้ก็ย้อนอดีตบรรยากาศ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คืออันนี้บ่แม่นย้อนอดีต พ่อแม่พี่น้อง ก็คือจำเป็น <laughs> เพราะว่าโดยบ่มีข้าวกิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าย้อนอดีตคือเก่าเนาะ ย้อนอดีตที่ผ่านมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ น้องโคน่าก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อน้องโคน่านำเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ก็ย้อนอดีตธรรมชาติ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยคลิปก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีคลิปหน้าอีกต่อๆ ไปเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กล่าวคำว่าสบายดีน้องโคน่า สบายดี โดยสบายดีน้องสีนำเนาะ น้ำฝนสบายดี โดยอันนี้ก็คือลูกในบ้านวาดในสวนเอง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย